เมืองช้างเมืองไทยเมืองถิ่นแผ่นดินงดงามวัฒนธรรมเมืองช้างเมืองไทยเมืองถิ่นแผ่นดินงดงามวัฒนธรรม เปรียมน้ำใจในรอยยิ้มสยามเปรียมน้ำใจในรอยยิ้มสยามตรึงความทรงจำ Welcome to Thailand ตรึงความทรงจำ Welcome to Thailand ช้าง กินแล้วภาคภูมิใจ เบียร์คนไทยทำ
เบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกของไทย